เจอกันอีกคลิปหนึ่งพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็ได้คือเก่า อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่า ส่วนคลิปนี้ ก็จะมาพูดถึงเรื่องไอ้ ไอ้เรื่องการขายข้าวเนาะเรื่องการขายข้าว เพราะว่าก็มี เอฟ ซี พี่น้อง ท่านผู้ชมทางบ้าน ถามกันเข้ามาบอกว่า ไอ้ ถ้าจะขายข้าวนี่เพิ่นว่า ก็คือว่านะคือช่วงนี้นี่น่าจะเป็นกขสิบห้าพี่น้องเออกขสิบห้า หลายพื้นที่ก็น่าจะ คือจังบุรีรัมย์ก็น่าจะได้เกี่ยวเลยแหละพี่น้อง ที่ผมได้ถ่ายให้พี่น้องได้ดูเนี่ย เพราะว่าผมมานี่ก็ จักมือเลยพี่น้องสองมือสามมือเนาะเออน่าจะอีกประมาณสักอาทิตย์หน้าแล้วกันประมาณอาทิตย์หน้าเนาะ เออคือ สำหรับการขายข้าวนี่พี่น้อง โดยเฉพาะขายสดเนาะช่วงนี้ก็น่าจะเป็นขายสดนั่นแหละ อืม คือจากประสบการณ์พี่น้องนะ โอ้อันนี้ก็โอ้ อันนี้ข้าวเหนียวเด้อพี่น้องเด้ออันนี้ข้าวเหนียวกขหกนี่เบิ่ง เออ คือไอ้จากประสบการณ์นะ จากประสบการณ์ที่ผมไอ้ขายข้าวมา ไม่ว่าจะเป็นข้าวแห้ง ข้าวแห้ง หรือว่าข้าวไอ้ ข้าวสดพวกเนี้ย คือ คือถ้าราคามันต่างกันบาทสองบาทนะพี่น้องนะ อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวผมนะ ถ้าสมมุติว่าข้าวสด สิบบาท ข้าวแห้ง สิบสองบาทแบบเนี้ย คือสำหรับความคิดเห็นส่วนตัวผมคิดว่า ขายสดดีกว่าพี่น้องขายสดดีกว่า คือถ้าส่วนต่างสองบาทนะถ้าส่วนต่างสองบาทนะ ผมว่าขายสดดีกว่า เพราะว่าหยังวะติ คือพี่น้องเอาจั่งซี้ คือถ้าสมมุติว่าเราขายสดเนี่ย เออ เราบ่ได้เฮ็ดอิหยังเลยพี่น้องเราไม่ได้ทำอะไรเลย เออเราเสียเฉพาะค่าเกี่ยวเสียเฉพาะค่าเกี่ยว กับค่าขนหมดเท่านั้น สมมุติว่าเราไม่มีรถนะสมมุติเราบ่มีรถถึงมีรถก็เหมือนกันเนาะเพราะว่า ไอ้ปัจจุบันนี้เนี่ยคือรถเกี่ยวมันมีรถบรรทุกข้าวมาพร้อม ทั้งเกี่ยวทั้งขนเอาของเขาหมดเลยเราก็เสียเงินค่าใช้จ่ายอย่างเดียว อย่างสมมุติว่า ไอ้เขาเกี่ยวข้าวเสร็จเนี่ยเขาเกี่ยวข้าวเสร็จเนี่ย เขาก็เทใส่รถเทใส่รถนี่เขาเอาอุ้มละ อุ้มละสามร้อยพี่น้องอุ้มละสามร้อย เพราะว่ามันมีร้านขายข้าวอยู่ใกล้ๆแถวนู้น ประมาณสักสิบกว่ากิโลนี่แหละ เขาก็คิดตามอุ้มพี่น้องเขาไม่ได้คิดตามระยะทาง สมมุติว่า อุ้มหนึ่งอุ้มหนึ่งก็ ถ้าเป็น ไอ้ รถเกี่ยวใหญ่ก็น่าจะประมาณตันกว่าๆเนาะตันกว่าๆเกือบๆสองตันน่ะ เขาคิดแค่สามร้อยพี่น้อง เออ พอเขาเอามาเทปุ๊บ เขาคิดแค่สามร้อย อืม คือเราก็ได้เสียเงินแค่สามร้อยนั่นแหละ อืม แต่ถ้า เราเอามาตากบัดนี้ เออ ถ้าสมมุติว่าเราเอามาตาก เอ่อ ตากไปขายเพื่อที่จะเอาเงินส่วนต่างแค่สองบาทแบบเนี้ย เออ ข้าวสดสิบบาท เออ ข้าวสดสิบบาทเนี่ย เราเอาไปขายเลย เออ เราจะได้หักแค่ ค่ารถ สามร้อยเท่านั้นพี่น้อง เท่านั้นเอง เออ เราก็ไม่เหนื่อยด้วย เราก็บ่เหนื่อย เออ ไม่ต้องตาก ไม่ต้องเหนื่อย เออ แต่ทีเนี้ยถ้าสมมุติว่า เราเอาไปตาก เออ แล้วเอาส่วนต่างสองบาทเนี่ย เออ ค่าที่เราจะเสียคือ อันที่หนึ่ง เออ ค่า ค่าอุ้มนั่นแหละพี่น้อง เออ ค่ารถนั่นแหละสามร้อย เออ อันที่สอง ค่า เอ็มร้อย สปอนเซอร์ ค่าน้ำ เออ แล้วก็ต้องมาเสียเวลาตากอีกพี่น้อง สองวัน สามวัน เออ ไหนจะค่ากินค่าอยู่ เออ แล้ว เวลาเรากรอกถุงทีนี้ เออ กรอกถุง เออ กรอกถุงก็กรอกคนเดียวบ่ได้เด้พี่น้อง เออ กรอกคนเดียวก็ไม่ได้เด้ เออ ต้องจ้างคนจ้างลูกน้องเด้ เออ เสียเงินอีกบ่พี่น้อง เสียเงินอีก เออ ขนขึ้นรถ เออ เหนื่อยไหมพี่น้อง เหนื่อยอีก เออ แดดร้อนอีก เออ แล้วมาเอาส่วนต่างแค่สองบาท พี่น้องคิดดู อืม ไอ้ส่วนต่างแค่สองบาท สมมุติว่าหนึ่งตันเนาะ สมมุติว่าหนึ่งตัน เออ หนึ่งตัน เออ ตันละ สิบบาทก็หมื่นหนึ่งเนาะ เออ หมื่นหนึ่ง อืม แล้วเรามาเอาส่วนต่างแค่ ไอ้สองบาท ถ้าตันหนึ่งก็ ตันหนึ่งก็สองพันเนาะ เออ ตันหนึ่งก็สองพัน เออ ถามว่าในสองพันเนี่ย เออ เรา เราต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรบ้าง เออ อย่างน้อยๆเนี่ยผมว่า อย่างน้อยๆเนี่ยต้องหมด หมดเกือบเกือบพันน่ะ เออ หมดเกือบเกือบพัน เออ ค่ารถก็ไปแล้วสามร้อย เหลือเจ็ดร้อย เออ เจ็ดร้อยเนี่ยต้องซื้อน้ำ เอ็มร้อย สปอนเซอร์ กระทิงแดง เลี้ยงคนงาน เออ เลี้ยงคนงาน ไหนจะค่าข้าวที่เรากิน เออ เพื่อที่จะไปตากข้าวอีกล่ะ เออ ไหนจะเสียเวลาอีกล่ะ สามมื้อตากข้าวกะ เออ เห็นบ่ แต่ตรงกันข้าม เออ ถ้าเราเอาไปขายเนี่ย เราไม่ต้องเหนื่อย เราไม่ต้องมาปวดหัว เราไม่ต้องมาแดดร้อน เราไม่ต้องมาพลิกข้าว เราไม่ต้องมาลุ้นว่าฝนสิตกบ่ เออ เพราะว่าส่วนมากนี่ยามตากข้าวนี่ฝนมันสิ ฝนมันอยากตกเด้พี่น้อง เออ ฝนมันอยากตกเด้ เออ เพราะนั้นนี่ผมก็เลยคิดว่า คือข้าวเนี่ย ถ้าส่วนต่าง ข้าวสดกับข้าวแห้งเนี่ย ต่างกันแค่สองบาท เออ ผมว่าขายสดดีกว่า ขายสดนี่ มันไม่ได้หักอะไรเลยพี่น้อง เออ แต่ขายข้าวแห้งปั๊บนี่ เขาบอกว่าตีราคาไป สิบสอง บาท แต่พอเอาไปขายจริงๆเนี่ย มันไม่ได้ สิบสอง บาทเด้พี่น้อง เออ มันหักข้าวปน หักข้าว หักนู่นนี่นั่นอีกเด้ เออ เอาไปเอามาได้ สิบเอ็ด สิบเอ็ด บาทกว่าๆ เออ เผลอๆได้ สิบเอ็ด บาท อ่า เอา เอา มันเป็นแบบนี้จริงๆพี่น้อง เออ แต่ถ้าเราเอาไป เอาข้าวสดไปขายเลย สิบ บาท สิบ บาทมันก็ได้ สิบ บาทพี่น้อง เขาไม่ได้หักอะไรเลย เออ เขาไม่หักอะไรเลย สิบ บาทนี่ เห็นบ่ เออ เพราะนั้นเนี่ย สำหรับไอ้คนที่จะเอาข้าวไปขายในช่วงเนี้ย เออ คือต้องดูส่วนต่างพี่น้อง เออ ถ้าส่วนต่าง ต่างกัน สอง บาท สาม บาทแบบเนี้ย ผมว่าขายสดดีกว่า เออ ไม่ต้องเสียเวลา เออ แล้วตากข้าวไปเนี่ย น้ำหนักข้าวมันหายอีกเด้พี่น้อง เออ มันน้ำหนักข้าวมันหายอีกเด้ เออ เพราะฉะนั้นน่ะ มัน มัน มันมี มันมี เขาเรียกว่า คือถ้าจะตากจริงๆเนี่ย ถ้าจะตากข้าวไปขายจริงๆเนี่ย ผมว่าตากข้าวไปขายในปีหน้าจะดีกว่า เออ ตากไปขายในช่วงเดือนไอ้ ไอ้กรกฎาสิงหากันยา เออ เหมือนที่ผมขายเมื่อกี้ เออ ผมขายเมื่อกี้ผมได้ สิบห้าบาทห้าสิบสตางค์ เออ แล้วเขาก็ไม่ ไม่ ไม่ติอะไรด้วย ได้ ได้ ได้เต็มนะพี่น้อง เออ เกือบเต็ม เออ มัน มัน มันขึ้นป้ายไอ้ สิบห้าบาทแปดสิบสตางค์ เออ แต่ผมขายได้ สิบห้าบาทห้าสิบสตางค์ เออ เห็นบ่ ได้เกือบเต็มพี่น้อง แล้วเขาก็ไม่ติ ไม่ได้เรื่องมากอะไรด้วยเนี่ย เออ แต่ถ้าเอาข้าวแห้งไปขายในช่วงเนี้ย โอ้ เดี๋ยวก็ติหัน เดี๋ยวก็ตินี่ เอาบ่ ขายบ่ เออ ไม่ขายก็ไม่ว่าอะไร เออ เพราะว่าอะไร เพราะว่าในช่วงนี้ข้าวมันกำลังออกเยอะไงพี่น้อง เออ ข้าวมันกำลังล้นตลาด เพราะฉะนั้นพวกพ่อค้าเนี่ยมันก็หัวหมอ มันก็ มันก็กดเราพี่น้อง มันก็กดเฮาได้ เออ เพราะฉะนั้นเนี่ย สำหรับผม เออ ผมคิดว่าขายข้าวสด เออ ขายข้าวสดดีที่สุดพี่น้อง เออ ได้กำไรที่สุดแล้ว ขายข้าวสดเนี่ย เออ สำหรับความเห็นส่วนตัวนะ แล้วก็ไม่เหนื่อยด้วย ไม่ต้องไปไอ้ลุ้น ไม่ต้องไปเที่ยวพลิกข้าว เออ ไม่ต้องไปกรอกข้าวให้เหนื่อยพี่น้อง ไม่ต้องไปตากแดด เออ คือจั่งไอ้ แต่ละปี แต่ละปีก็ตากข้าวกันเนาะ โอ้ย แดดก็ร้อนบาดนี้ เออ บางทีแดดร้อนเนี่ย เย็นๆน่ะ ฟ้าครึ้มมาฝนก็สิตกใส่ข้าวอีก เออ มัน มันหลายๆอย่างพี่น้อง หลายๆอย่าง เพราะนั้นนี่ก็ฝากไว้พี่น้อง ฝากเป็นข้อคิด เออ คือไม่ต้องเชื่อผมแล้วกัน ไม่ต้องเชื่อผมพี่น้อง เออ หรือไม่ก็ใครอยาก อยากทดลองดูก็ได้พี่น้อง เออ ก็เอา เอาข้าวสด เออ มาตากดูสักกระสอบหนึ่ง เออ แล้วก็มาชั่งดูว่าน้ำหนักมันหายไปเท่าไหร่ เออ แล้วคิดเป็นส่วนต่าง คิดเป็นค่าใช้จ่ายต่างๆออกมาเนี่ย เออ คือถ้ามันราคามันต่างกันแค่สองบาทเนี่ย ผมว่า ขายข้าวสดคุ้มกว่าพี่น้อง ขายข้าวสดคุ้มกว่า คุ้มในเรื่องต่างๆ พี่น้อง ในเรื่องของไอ้ทั้งน้ำหนัก ทั้งในเรื่องของค่าใช้จ่าย ค่าเหล้า ค่าเบียร์ อิหยังซุมนี้ ทั้งเหนื่อยด้วย เสียเวลาอีกต่างหากพี่น้อง อันนี้พูดถึงว่าถ้าจะขายเนี่ยเนาะ แต่ผมก็ คือถ้าใครไม่เดือดร้อนก็ไม่ ไม่แนะนำให้ขายหรอกพี่น้อง ถ้า ถ้าใครไม่เดือดร้อนก็ไม่แนะนำให้ขาย เพราะว่า คือเก็บไว้ขายในช่วงที่มันเป็นราคา ในช่วงไอ้เดือน กันยาตุลา มัน มันสิดีกว่าพี่น้อง มันจะดีกว่า เพราะว่าช่วงสิงหากันยาพูดผิดไม่ใช่กันยาตุลา ช่วงนั้นมันจะดีกว่าพี่น้อง ก็เล่าสู่กันฟังพี่น้อง เล่าสู่กันฟัง อาจจะไม่มีสาระอะไรมากมาย ก็คือว่าล่ะ คนเราก็ เนาะ มีภาระ แตกต่างกันไป บางคนก็ จำเป็นต้องขาย บางคนก็ไม่ขายก็ได้แม่นบ่ล่ะ เพราะนั้นก็ผมก็มาแนะนำแนวทางทางเลือก ว่าเราจะขายสดหรือขายแห้ง ถ้าส่วนต่างกันสองบาทเนี่ยผมว่าขายสดดีกว่าพี่น้องดีกว่า เล่าสู่กันฟังพี่น้องเล่าสู่กันฟังประมาณนี้สวัสดีครับผม